ค่าค่าใช้จ่ายบอกได้ไหมพี่เอก
ค่าใช้จ่ายอยู่ สองพัน บาทครับ
สองพันบาท อื
ใช่ครับ
ม
ไม่สูง
มันพวกควบเลยครับผม แล้วก็วิธีการดูโช้คพี่
ถ้าวิดีโอโชว์ครับก็ไม่ยาก
อ่า
ถ้ามันเป็นรอยเราส่องไฟส่องมันจะขึ้นเส้นนะครับ มันจะมีเส้นอ่อนๆ
อ่า
แต่ถ้าพวกรอยหนักๆเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่าจะมีบ้างแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลอง
อ่าครับ
<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ จะไปกันที่ Gravity Suspension ก็เดี๋ยวนี้จะไปอัปเกรดโช้คนะครับ โช้คหน้า โช้คหน้าไม่ได้ทำนานแล้ว แล้วก็ตั้งแต่ มีรถมาก็ไม่ได้ทำเลย รถเขาหลายปีแล้วครับ โช้คหน้ามันอาจจะย้วยๆหน่อยๆแล้วครับ มันดีด แต่ เราไปที่ Gravity Suspension กัน ร้านเขาอยู่ลาซานนะครับ แถวๆลาซาน ประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งอ่ะ กว่าจะถึงครับ เพราะมัน ต้องผ่านในเมืองอะไรด้วย หกสิบแปดโล นัดกับพี่เขาไว้แล้วนะครับ พี่เจ้าของร้านพี่เอก ไปเลย เออ พี่เขาบอก พี่เอกเขาบอก เอ่อ ว่าทำประมาณสัก สองชั่วโมงนี่เองครับ ที่ทำโช้คนะ ที่อัปเกรดโช้คใหม่ โช้คหน้าใหม่ เขาบอกว่าขับดีขึ้นแน่นอน วันนี้ก็ ครึ้มมากครับฝนตกหลายวันแล้วเดือนตุลา ตกไม่หยุดไม่หย่อนเลยฮะ เนี่ยครับบรรยากาศแถวแถวหมู่บ้านนะ ทุ่งทุ่งหญ้าเขียวขจี วันนี้ก็ตั้งใจมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง อัปเกรดโช้ค F แปดร้อย GSA นะครับ นี่บรรยากาศนะครับผม อยู่แถวปทุมก็จะทุ่งนาจะเยอะหน่อยนะ ก็บรรยากาศเขียวๆวันนี้ตอนเช้านี่ อากาศก็ดีเลยครับผม การเดินทางวันนี้ก็ ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะเจ็ดสิบโล โอ้ไปกลับก็ร้อยสี่สิบ เป็นร้อยสิบร้อยสี่สิบโลที่ ต้องขับเข้า ผ่านทางลาดพร้าวเส้นรัตนทิเบศนะครับเส้นรัตนทิเบศ อ่าไปทะลุ อ่ามอเกษตร ทะลุมอเกษตรแล้วก็ตรงยาวๆเลย แต่รถติดแน่นอน กลัวฝนด้วยครับแต่ตอนเนี้ย แต่เราขับมอเตอร์ไซค์เราอย่าไปกลัวฝน แต่ก็กลับมาก็ขี้เกียจล้างรถเลย <laughs> เออ แต่ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้ เราจะไปสวนผึ้งอยู่แล้ว พรุ่งนี้เราจะไปแคมป์กันที่สวนผึ้งนะครับ สองวันหนึ่งคืน ก็เลย อยากเอาโช้คไปทำแล้วก็ พอทำเสร็จก็อยากลองเอาไปวิ่งดูอะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงพอทำ โช้คเสร็จ กับโช้คเดิมๆที่ติดรถมาไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับ โอ้โห ครึ้มฝนมาเลยครับผม รอดไหมเนาะวันนี้ ก็ แบบนี้ต้องระวังเลยครับผม น้ำในโค้ง อาจจะปลิ้นได้เลย บรรยากาศดีนะครับ ไม่ร้อนมาก ก็เดินทางกันยาวนะครับ เส้นราชพฤกษ์ ถนนเรียบๆอากาศดีเฮ้ยไม่มีฝนนะครับเนี่ย น่าจะไม่มีฝนนะ อากาศดีเลยไม่มี อ่าเมฆดำๆเมฆฝนไม่มีเลยนะครับ โอ้ วิวแม่น้ำนะครับผม น้ำแดงมาก อาจจะเป็นวันนี้วันศุกร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ วันนี้วันศุกร์ ก็เลยแบบว่า คนอาจจะออกมาเที่ยวกันแล้วหรือเปล่ารถอาจจะไม่ค่อยติด หลังจากไอ้ราชพฤกษ์มาเราก็ซ้ายมารัตนาธิเบศร์ เราก็ตรงยาวๆแล้วครับทีนี้ รถก็สถานการณ์รถก็เรื่อยๆนะ ไม่ติดมาก ได้โช้คหน้าอัปเกรดใหม่ก็น่าจะแจ่มมากขึ้นนะ พอดีอาทิตย์ที่แล้วพารุ่นพี่ไปทำโช้ค เอ็ก อาร์ คันที่รีวิวรีไปโลที่ลงคลิปล่าสุดไปแล้ว ก็เลยแต่ร้านนี้ผมดูมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้มีโอกาสไปทำสักที วันนี้ก็ถือโอกาสจะไปเที่ยวแล้วก็ เออเราก็ทำไปเลยดีกว่า จะได้ลองรถไปด้วยว่าโช้คหน้ามันดีขึ้นหรือเปล่า แต่เดิมๆมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่มัน แต่มันออกแนวแบบว่ามัน มันพอเบรกแล้วมันหวบไปหน่อย ลูดหลุมลูดอะไรก็เออนุ่มดีเดิมนะครับ แต่ รอบนี้อ่ะ จะบอกให้พี่เขาอัพอัพเป็น ให้อัพเป็นแบบว่าให้มันนุ่ม แต่ไม่หวบ ก็คือเบรกไปแบบหน้าไม่ทิ่มอะครับ ให้มันค่อยๆลงอะไรเงี้ย ให้มัน support ซะหน่อยผ่านหน้าพันทิพย์งามวงศ์วานนะครับก็ตามสไตล์พันทิพย์ รถติดตลอด ว่าต้องค่อยๆไปครับ <laughs> รถใหญ่หน่อย แฮนด์แฮนด์ผมเนี่ย จะเลยรถเก๋งมาหน่อยนะ แต่ละกระบะนี่เท่ากันเลย โคตรติดเลยครับผม แล้วเราต้องขับไปอีก ประมาณสี่สิบโล ตอนนี้ก็อยู่ มอเกษตรแล้วนะครับ โหรถ โคตรติดเลย ติดสุดยอด แล้วก็ลอดอุโมงค์ ตรงยาวๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะ ขนาดคนยังไม่เลิกงานห้าโมงแล้วเนี่ย สุดยอดเลยครับผม โอ้โหติด <laughs> ไปตรงไหนก็ติด หรือแมปเหลืออีกประมาณสี่สิบนาที โอ้โหยาวๆไปครับ โอ้โหติดมาก สามสิบสี่นาที โอ้โห แต่ใน Google Map นี่ฟ้าเลยนะ รถติดครับ เหลือประมาณสิบสี่นาทีเอง เก้ากิโลเดี๋ยวเดี๋ยว ก็รอดูพี่เขาเล่นกิจกรรม นิดนึง เฮ้ยแต่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่อะไรครับกลัวแบบว่าข้ามถนนแล้วแบบว่า ไม่ได้ดูรถแล้วกลัวคนอื่นมาซวยด้วยฮะ วังนาตาดอุดมสุขอื้อหือ สุดยอด อ่าใกล้จะถึงแล้วครับผม โอ้ เป็นสปอร์ตดุแต่ ร้านพี่เขาเล็กๆนะครับ ไม่ไม่ใหญ่มาก ซอยลาซานห้าสิบห้า ถึงแล้วครับผม สวัสดีครับ <laughs>
ตั้งใจร่มๆสักครู่
ได้ได้ได้
พอแล้วเดี๋ยวขันบนไม่ถึง
สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยววันนี้จะอ่ามาเอารถมาให้พี่เอกดูแลนะครับพี่โช้คหน้า ก็มันยุบยวบหน่อยครับพี่
ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรให้บ้างพี่
ก็จะเซ็ตน้ำมันให้ใหม่ครับแล้วก็แก้ไขสปริงนิดนึง
แก้ไขสปริงหน้า
ใช่ครับผม
อื มครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่เนาะพี่เนาะ
ครับผมของเดิมมันมีอาการย้วยเยอะไปหน่อย
ย้วยเยอะ อืม แล้วนี่ใช้เวลานานไหมพี่
ประมาณสองชั่วโมงครับ
ประมาณสองชั่วโมงแล้วพี่
ครับผม
อืม รวมใส่ทั้งหมดก็ประมาณสองชั่วโมงนี่แหละ
ใช่ครับ
อื ม
ไม่นานครับ
ดีขึ้นแน่นอน
ดีขึ้นแน่นอนครับเห็นผลแน่นอนครับ
นี่นะครับก็ รถก็นานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ก็มันโช้คมันก็ไม่ได้ทำเลย ปกติพี่เอกครับมันกี่ปีมันถึงต้องได้เปลี่ยนน้ำมันโช้คทีหนึ่งครับพี่
สองปีหรือสองหมื่นกิโลครับ
สองปีหรือสองหมื่น
ใช่ครับ
เราก็ได้สองหมื่น สองหมื่นกิโลพอดีเลยนะ
สองปีสองหมื่นกิโลเราควรจะทำทีหนึ่ง
อื ม อืม ถ้าไม่ทำมันก็จะย้วยลงไปเรื่อยๆ แล้วก็
น้ำมันมันจะเน่าครับ
น้ำมันเน่าแล้ว
ใช่
อืมมีบทเสียอะไรไหมพี่
เอ่อพอไปนานๆแล้วข้างในมันจะสึก
อืม
พวกแหวนเทฟลอนต่างๆมันจะสึกครับ
อืมครับพี่ โอเคนะครับ ค่าค่าใช้จ่ายบอกได้ไหมพี่เอก
ค่าใช้จ่ายอยู่ สองพัน บาทครับ
สองพันบาท อื
ใช่ครับ ไม่สูง
ม โอ้โหค่าใช้จ่ายบอกได้นะครับ ไม่ได้กักเหมือนร้านอื่น
<laughs> มาตรฐานเดียวกันหมดครับ
อ่า เลยบอกได้นะครับ เดี๋ยวคันนี้จะจะเซตเป็นแบบ อ่า แน่นๆหนึบๆเนาะ
ทางดำนิดนึง
ทางดำนิดนึง
อ่าออกทางดำมากกว่า
อ่า ได้ครับ ครับผมครับ พี่เอกพี่เอกเดี๋ยวลองกดให้ดูหน่อยพี่เอกโอ้มันพวบๆเลยครับผม ปกติต้องเป็นไงพี่เอก
เอ่อจริงๆมันควรจะแน่นกว่านี้อีกนิดนึงอะครับ อันนี้ก็คือมันดินจ๋าไปหน่อย
อืม อืม
อืมมันยวบไปหน่อย เราไม่ต้องออกแรงมาก มันก็อยู่แล้ว
อืม
มันดินจ๋าไปนิดนึงเวลามาขี่ทางดำมี
อืม
high speed มันจะเวลาเบรกหน้ามันจะทิ่ม
หน้ามันจะยุบไปเลย
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ
อื
มันนิ่มไปนิดนึงครับ เพราะแรงกดเราอยู่มาแค่ยี่สิบสามสิบโลเองเนี่ย
ม
มันก็ลงแล้ว
อ๋อ
อ่าครับ
แล้วก็วิธีการดูโช้คพี่
ถ้าวิดีโอโชว์ครับก็ไม่ยาก
อ่า
ถ้ามันเป็นรอยเราส่องไฟส่องมันจะขึ้นเส้นนะครับ มันจะมีเส้นอ่อนๆ
อ่า
แต่ถ้าพวกรอยหนักๆเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่าจะมีบ้างแล้ว
อ๋อ
อ่า พวกเส้นโช้ค
แต่แต่นี้ไม่หนักเนาะ
ยังไม่หนักพี่
อืม
มันจะฟ้องหมด ถ้าพี่ซื้อโช้คมือสองแล้วนะ ไฟฉายส่องบอกหมดครับ
อืม โอเคครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เอกเขาไปจัดการต่อ คืออันนี้เป็นมิเนียมนะครับ
จริงๆ
กดเข้าไปก็คือไม่เป็นรอย อ่าหยิบเอา
ไม่ต้อง โช้ค ดับเบิลยู พี ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ
เออ
ใช้กำลัง
ใช้กำลัง <laughs> ใช้กำลัง
ดึงน็อตออกก่อนมันถึงจะเป็นสีดำได้
อันนี้น้ำมันถือว่าเป็นไงบ้างพี่
ก็หมดอายุแล้วเหมือนกันครับเริ่มดำแล้วครับ
เริ่มดำแล้วก็มีตะกอนแล้วเนาะ
ครับผมมันเริ่มดำแล้ว
อื ม
แต่ก็ยังไม่ถึงกับแย่มากครับแค่แบบเออเริ่มหมดอายุแล้วแต่ยังไม่ได้แย่มาก
ครับ อืม ตอนเซ็ตโช้คหน้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงหนึบขึ้นหรือเปล่า นี่นะครับ สภาพถอดออกมา <laughs> หน้าโบเลย
ขึ้นครับประมาณนึง
ยังไงพี่ อ่ะ
ก็จะเพิ่มความแข็งขึ้นไปนิดนึงครับแล้วก็ปรับเบอร์น้ำมันให้หนืดขึ้น
อืมเนี่ยครับ การยุบมันก็จะยุบได้
มันจะ smooth ขึ้น
อ่า
ช้าลง
อื
เมื่อกี้มันเด้งวืดวืดวืดเลย
ม ครับพี่
อ่าครับมันจะมีแรงต้านที่มากขึ้น
โอเค ขึ้นลง smooth ขึ้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลอง
อ่าครับ คืนนี้ก็รู้เรื่องแล้วครับ
โอเค โอเค ขี่ดำขี่ดำ
มันมีเลเวลของมันอยู่นะพี่ถ้าแบบ
อ่า
ยุบไม่ลึกอย่างเงี้ยมันนิ่มมากเลย แต่พอยิ่งกดลงลึกอ่ะจะยิ่งแข็งขึ้น
อ่า อ๋อ
แล้วมันคืนตัวช้าขึ้นเนี่ยมันไม่ดีดสวนเรา
อ๋อ การยุบการคืนจะ จะช้ากว่าเดิม
มีแรงต้านมากขึ้น
smooth ขึ้น
เออมีแรงต้านมากขึ้น
ครับ ลูกปืนคอพี่ใกล้หลับแล้วนะ
เหรอพี่
เนี่ยสะดุดแล้วนะพี่ลองหัก
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> มันต้องไม่ มันต้องไม่กลางใช่ไหม
มันต้อง smooth ไปเลยไม่มีร่องอะไรทั้งสิ้น
มันต้องไม่กลางใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้ลูกปืนคอพี่จะหลับแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห เจ็บอีกแล้ว
มีแผลเบาๆครับ
อันนี้มันก็ทำให้แบบว่าการปล่อยมือการ
มันจะทะเลาะกับพี่ในเวลาพี่จะใช้รถ
อันนี้ อ่า
พี่จะเลี้ยวมันจะลงร่องกลางพี่จะเลี้ยวมันจะดึงร่องกลางอ่าแทนที่มันจะปล่อยเราเลี้ยว
อ่า อ่าครับ อืม
นั่นนะครับแล้วมันจะลึกขึ้นเรื่อย
อืม เพราะว่ามันเป็นหลุมแล้ว
ๆมันเป็นหลุมแล้วมันโดนขุดลงมาแล้วนั่นแหละครับ
อื ม เอ๊ะเราก็ไม่ได้ขยับดูสักที
อ่าเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย ก็
<laughs>
ได้สักหมื่นกิโลไหมพี่เอก
ได้อีกสักหมื่นกิโลไหมเอ่อ
มันก็แล้วแต่สับถนนอีกอ่ะ
แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ถนนแล้วแต่การซับแรงกระแทก
เออ เออ
ตอบยากครับเป็นคำถามที่ตอบยาก
ถ้าไปใช้แบบว่าดินดินหน่อยหลุมๆเยอะๆหน่อยก็ไปเร็วขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดือดหน่อยก็พังไวหน่อย
<laughs> เดือดหน่อยก็พังเร็วหน่อย
อ่าครับพี่ เราว่ากันตรงๆ
แต่แล้วถ้าผ่านมาโทรหานะ
เสร็จแล้วครับ
ครับ
วันนี้พี่หัวก็มาด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> มาทำอะไรครับพี่
วันนี้ ทำอีกร้านหนึ่งอะเด็ไม่ได้ทำโช้คโช้คทำร้านนี้แหละเสร็จแล้ว
อ๋อ
ไป นี่มาถ่ายน้ำมันเบรก
ถ่ายน้ำมันเบรก
เออแล้วก็ใส่
ถ่ายน้ำมันเบรกใหม่
แล้วก็ใส่น็อต น็อตล็อกสเตอร์ตัวนั้นที่สั่งไว้เออ
อ่า อ่ากิฟล็อกสเตอร์ อืม
สั่งเขาไว้ตอนนั้นหาไม่ได้ตอนนี้เขาหาได้ก็เลยไปใส่
อืม
นิ่มแล้ว
นี่แล้วกาวิตี้นะครับนัดเจอกันที่กาวิตี้นี่แหละ อยู่ใกล้ๆกัน
ร้านใกล้ๆกันครับ
พรุ่งนี้เรามีนัดนะครับพี่หัว
พรุ่งนี้ไปสวนผึ้งกัน
สวนผึ้ง
แน็กพาไปเชือดอีกแล้ว
<laughs> สวนผึ้งนะครับผมพรุ่งนี้ วันนี้เลยเอารถมาทำโช้คก็ ไปลองโช้คกันด้วยรถพี่หัวก็ทำโช้ค
ทำโช้ค
รถผมก็ทำโช้คของพี่หัวนี่ทำหน้าหลังเลย
เออ
เออ
ใส่ยางด้วย
รถพี่หัวทำโช้คหน้าหลังทำยางด้วยใส่ยาง
ใส่ยางใหม่
ใส่ยางใหม่โอ้โหยางนี่กิฟเลย
ล้างระบบเบรก
ล้างระบบเบรกเปลี่ยนน้ำมันเบรก อืมเจ็บตัวไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ใช้กันยาวๆครับทีนี้
แต่ต้อง
เดี๋ยวลองดูนะครับ พี่พี่เอกเขากำลังไป ลองรถอยู่ ไม่รู้เป็นไงบ้าง เป็นไงพี่
นุ่มหนึบแน่นอนครับพี่พี่รูดฝาท่อเลยครับฝั่งนู้นทั้งหมด
มีฝาที่มันหลวมๆไหมครับ
<laughs> พี่
<laughs> พี่เจตนาดีใช่ไหมครับ
อย่าทำร้ายกันดิ
ลองเลยครับพี่รูดฝาท่อเลยอย่างที่ผมรูดอ่ะ
<laughs> โอเค
พี่ไม่ต้องแตะเบรกเลยพี่รูดเลย
โอเคได้พี่เดี๋ยวไปลองดู
อ่าครับผม
ผม อ่า เดี๋ยวไปกลับรถมาก่อน ไปอีกทางหนึ่ง
รูดซ้ายไปเลยพี่
ไปครับผม ฝาท่อเอาไปเลย
ไม่เปลี่ยนมาวันนี้ลายเดียวกับพี่เลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
เป็นไงครับพี่
สุดยอดครับ เปลี่ยนแน่นอน อารมณ์เปลี่ยนแน่นอน มัน แบบว่ามันลงไปก็แบบว่าไม่ไม่สะเทือนถึงมือเลยอะแบบว่ามันก็ลงไปมันก็ไม่หวบมากเกินไปแล้วเงี้ย อ่า ยิ่งถ้ายืนนะก็คือไม่รู้สึกเลย
หาย
หายแน่นอน
ถนนเรียบเลย
เออเรียบแน่นอน แล้วก็ ตอน ตอนที่แบบว่ากำเบรกหน้าแรงๆอะไรเงี้ย มันก็ค่อยๆหวบลง อ่า
อ่ามันไม่ทิ่ม
มันไม่ทิ่มมาก อ่า
ใช่ครับ
ดีดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะ
อ่าครับ
เห็นผลแน่นอน
อันนี้จัดให้ตามสั่งเลย
เออ ต้องมาต้องมา <laughs> เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ฝากร้านหน่อยครับพี่
โอ้ไม่มีสคริปต์ในหัวที่แบงค์เลย
<laughs> ก็ร้าน Gravity นะครับ Suspension ที่ลาซานห้าสิบห้าใช่ไหมครับพี่
อาซานห้าห้าครับ
อืมฝากด้วยนะครับพี่
ครับผม
ก็ทำโช้คทุกรุ่น
ทุกรุ่นครับตั้งแต่รถเล็กยันรถใหญ่
อ่ารถเล็กรถเนี่ยอ่ารถรถยนต์ทำไหมครับพี่
เอารถยนต์ไม่ได้ทำครับ
เอาไม่ได้ทำหรอ <laughs> ทำแต่มอไซค์นะครับผม
ครับผม ครับผมสถานที่รื้อไม่ได้ครับ
อืม เออสา <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่เอกครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทำโช้คหน้าเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวตอนนี้ ฝนตกเลยไม่ได้ใส่ไม้นะครับ เออโช้คหน้า firm ขึ้น ดีเลย